คณะสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธุดงคสถานแก้วมีชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกิจวัตรพระธรรมยาตรา ผ่านโปรแกรม ZOOM ในพิธีจุดประทีปออนไลน์ เมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมา เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร โดยมีพระครูธรรมธรอารักษ์ ยานารักโข ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ ซึ่งการจุดประทีปออนไลน์ที่ผ่านมา ได้น้อมรำลึกถึงอนุสรณ์สถานที่เกิดใหม่ในเพศสมณะ วัดสองพี่น้อง พระอารามหลวง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยคณะสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับกิจวัตรธรรมยาตรา ผ่านโปรแกรม ZOOM ในครั้งนี้ ได้กล่าวว่า จากวิกฤตปัญหาการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ทำให้หลายฝ่ายหันมาให้ความสำคัญด้วยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงานเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา เพื่อไม่ให้ผู้มีบุญทั่วโลกพลาดบุญใหญ่ค่ะ ด้วยการมาร่วมอนุโมทนาบุญกับกิจวัตรพระธรรมยาตราผ่าน ZOOM พร้อมกันทั่วโลกค่ะ